สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันเกม Moth Lake นั่นเองนะครับ เป็นเกมแนวสยองขวัญสั่นประสาท เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละลุย มีอะไรให้เลือกหลายอย่างครับ Extra Content ซึ่งเราต้องเสียตังค์เล่นแล้วก็ Select Chapter ไม่ต้อง Select ครับ New Game ไปเลย เลือกความยาก Easy Medium Difficult แล้วก็ Very Difficult พี่อาร์มขอเป็นแบบความยากระดับ Medium แล้วกัน เพราะว่าไม่ค่อยเก่งเกมแนวสยองขวัญเอาชีวิตรอดพวกนี้เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ใช้ดีต้องเล่นในที่มืดปิดไฟเล่นแล้วก็ใส่หูฟังนะเด็กๆ โอ้โห เกมสยองขวัญปิดไฟแล้วใส่หูฟัง มันจะสยองเกินไปไหมโถ โหดเกินอันนี้ก็โหดเกิน คืนก่อนสุริยุปราคาครับ นี่คือทะเลสาบมอสนั่นเองนะ โอ้โห นี่ก็มากันแบบเบิ่มๆครับ เปิดตัวมาก็ นั่นไง เปิดตู้มาแล้ว ผีในตู้ครับ ออกกันมาแบบนี้เลยทีเดียว โอ้โห แล้วเด็กคนนี้ไม่หนีด้วยนะ คุมโปงไว้ดิไอ้หนู เชื่อพี่ ไป ปล่อยฉันไว้ อย่ามายุ่งกับฉันช่วยด้วย โอ้โห มาถึงนี้ก็ First Blood ใช่ไหม อ๋อไม่ได้ First Blood ครับผม ก็แค่ฝันร้ายเฮ้ย ไม่อยากจะไปจากเตียงเลยแต่ต้องไปฉี่ แย่จริงๆ แนะนำการเล่น อ่ะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ขยับซ้ายขยับขวา แบบนี้คือวิ่ง มีวิ่งกับเดินเหรอ โอเค มีวิ่งกับเดินครับ แล้วนี่คืออะไร อ๋อ อันนี้คือสำรวจ ฉันยังไม่อยากจะเล่นของเล่นตอนนี้ยังไม่อยากเล่นของเล่นตอนนี้ก็ไม่เป็นไร โอเค เราสามารถวิ่งได้ใช่ไหมโอเคครับผมวิ่งได้ เปิดดิ ในนี้มีอะไรไหม หมาเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง หยุดเห่าได้แล้วเดี๋ยวพ่อด่า เดี๋ยวพ่อก็ไปปล่อยในป่าหรอกบิลลี่ โอเคครับ เอาล่ะทีนี้เราก็ทำการเปิดประตูใช่ไหม โอเคครับ เปิดประตูแล้วก็เข้า ออกห้องมาแบบนี้นะครับ กดตรงนี้หนังสือเพื่อดูบทสนทนาล่าสุด เราอยู่กันในตัวละครคาเมรอนนะครับ ความสามารถของคาเมรอนก็คือการปีน เราวิ่งได้เนาะ โอเค เราวิ่งได้ครับ พ่อแม่ได้ยินผมเปล่า มาเคาะห้องพ่อห้องแม่ครับ ไม่มีใครตอบเลยครับ ไม่มีใครตอบกลับมาเลย แต่ว่าอย่าทำเสียงดังดีกว่า เดี๋ยวพ่อตี นะครับ เราค่อยๆเดินมาวิ่งแล้วกันเนาะ เราวิ่ง เปิดประตูเข้าไป ที่นี่ก็คือห้องน้ำเนาะ เฮ้ย บิลลี่เฮาอะไรเนี่ย บิลลี่เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง บิลลี่งอเลยครับ บิลลี่จะเดินตามเราใช่ไหม ฉี่ดีกว่า โอเค เราต้องฉี่ตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉี่ตรงนี้ ต้องฉี่ตรงนี้ โอเค บิลลี่เห็นอะไรครับ บิลลี่เห็นไหมน่ะนั่นคืออะไร โผล่มาหลอนกันแบบนี้เลยบิลลี่หยุดบิลลี่โอ้โหอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนบิลลี่จะรีบไปไหน แล้วในห้องนั้นครับผีแบบเบิ่มเบิ่ม บิลลี่รอก่อนไปไหนครับไปห้องครัวหรือตามบิลลี่ไปตามบิลลี่ดิครับผมจะไปเข้าห้องครัวอะไรผีรออยู่นู้นแบบเบิ่มเบิ่ม โอ้โห บิลลี่ไปแล้วครับ ไปไหนไม่รู้ครับบิลลี่ อ๋อเราสามารถออกอ๋อบิลลี่มันออกไปข้างนอกเหรอ หมาตัว หมาของเรา เราจำเป็นที่จะต้องออกตามบิลลี่ไป เราต้องเปิดประตูตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงคุณเดี๋ยวตรงนี้ ประตูล็อกโอเคประตูล็อกก็ต้องมีกุญแจ เอื้อมไม่ถึงอีก กดตรงนี้เพื่อซูมดูอ๋อโอเคนี่ตรงนี้สำรวจได้ครับ ฉันสามารถที่จะผลักสิ่งนี้ไปได้นะ โอเคผลักไปครับ ผลักไปแล้วไงต่ออ๋อผลักไปเอากุญแจ ออกไปนอกบ้านคนเดียวน่ะนะ โอเคได้กุญแจมาแล้วครับ กด เพื่อดูสิ่งของในกระเป๋า ไปครับไขกุญแจครับประตูล็อกอยู่ประตูล็อกก็ไขกุญแจเข้าไปสิ ไขไม่ได้เหรอเราหยิบกุญแจมา ตรงนี้ไปไม่ได้โอ้เหลือที่เดียวแล้วครับห้องครัวครับ ที่เราต้องเข้าไปเอ้ย เราเข้าห้องแม่ห้องพ่อแม่ได้เราไม่ต้องเข้าห้องครัวก็ได้ เราออกจากฉากนี้ยังไงครับ เราออกจากฉากนี้ยังไง ออกไม่ได้ออกกลับไปหาพ่อแม่ไม่ได้ ก็ต้องหาทาง ใช้กุญแจ ใช้ โอ้โหเปิดได้ครับโอเคใช้วิธีใช้แบบนี้ โอ้ยบิลลี่แกไปไหนเนี่ยโอ้โห ถึงข้างนอกจะมืดแต่ฉันก็ต้องเดินตามหาบิลลี่ มอสครับผมนี่คือผีเสื้อกลางคืนที่มาตอมไฟอยู่ เราจำเป็นต้องหาบิลลี่ ข้างหลังนั่นครับผมเบิ่มเบิ่มอยู่ตรงนั้นผีผีผี เราสามารถที่จะหมอบได้นะ รีบๆไปจากตรงนี้ดีกว่าจะมามหมอบอะไรครับ ไปฉากต่อไป โอเคนี่คือ ทุ่งข้าวโพดนะครับ ตรงนี้เหมือนมีทางเข้าไปด้วยนะน่ะ โอ้โหหุ่นไล่กา ไอเด็กคนนี้นี่มัน เป็นพี่อาร์มกลับบ้านมาแล้วโอ้ยไม่ชอบหุ่นไล่กาเลยมันดูสยองมากนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะเอามีหันหน้าลงมาอีกต่างหาก ต้องรีบหนีแล้วครับผมสยองอะไรขนาดนี้ อ๋อนี่มีหมอบมีหมอบมีหมอบหนี พี่ก็โหดเกินไงบางทีไง ตรงนี้เราวิ่งได้ไหม วิ่งได้ครับ หลบนู่นหลบนี่ครับ ตรงนี้ กดสำรวจ หลุมนี้ลึกจังเลยฉันต้องข้ามไป ถ้าจะข้ามใช่ไหมนายก็ต้องเอาไม้นี้มาเพื่อน นี่ ฉันว่าฉันสามารถที่จะผลักสิ่งนี้ไปได้โอเคแล้วผลักแล้วข้ามไปครับ อ๋อเราหลบอยู่ในกองฟางแบบนี้ได้นะ มันก็จะปลอดภัยนะครับผม ไปกันทั้งอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวนะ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  ผักเอ้ยเดี๋ยวผักเก็บไปก่อนผักเก็บ ทีนี้เราก็ไปได้แบบสบายใจ สบายใจไหมเนี่ย ตรงนี้ครับผมมีอะไรครับตุ๊กตาตกอยู่ตรงนี้ นี่คือของเล่นที่บิลลี่ชอบมาก เฮ้ยมีแสงกระพริบกระพริบเดี๋ยวก่อน โอ้โหมาแบบเบิ่มเบิ่ม หลบทันไหมเนี่ยเห็นเราไหม พี่ไม่เห็นจริงอ่ะ <laughs> ไม่เห็นจริงอ่ะพี่ โอเคครับผมเขาไม่เห็นเราจริงๆครับขอบคุณที่ไม่เห็นครับ ฉันได้ยินเสียงหายใจอยู่ในท่อนไม้นี้บิลลี่แกป่ะเนี่ย โอ้โห เสียงหายใจในนี้เหรอจะเป็นบิลลี่หรือเปล่าครับเราจะไปต่อหรือจะอยู่หรือเราจะดูในท่อนซุงนี้โอ้แต่อันตรายเหลือเกิน ในเวลากลางคืนแบบนี้การดูอะไรในท่อนซุงเราอาจจะโดนตะขาบกัดได้ แต่ยังไงเราก็ต้องเข้าไปดูเอ้ายังไงครับเอาดูเข้าไปมันเป็นยังไงเจอผีก็เจอ ผีหรือไม่ นั่นไงว่าแล้วเชียว เรียบร้อยครับผมจบ ไม่ใช่ตะขาบกัดแต่เป็นผีกัดครับผม โอเคตรงนี้เราต้อง keep going ไปต่อครับ ลุยกันต่อลุยกันต่อรีบหาที่กำบังตรงนี้มีผีเสื้อกลางคืนอยู่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เราสามารถที่จะดัน สิ่งนี้ไปได้โอเคครับ แล้วทำไมต้องดันครับ ไม่รู้อาจจะต้องดันเพื่อไปฉากหนึ่งให้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่อาร์มลองดูก่อน มันจะต้องดันเพื่อข้ามฉากอะไรเงี้ย เฮ้ยอะไรครับผม นั่นคือ โอ้มุดท่อครับ คำถามคือมุดทำไมครับข้างบนน่าจะมีเหตุอะไรแน่ฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าแลบกันแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรตามหลังมาคาเมลอน ไปไวๆด่วนๆนี่มันไปเร็วได้แค่นี้เหรอเนี่ย โอ้โห คานกันมาแบบนี้ ไอ้คาเมลอนไอ้เด็กคนนี้ มันทำบุญมาด้วยอะไรครับผมทำไมมันเป็นคนบาปมันผีไล่ขนาดนี้ จะถึงตัวไหมครับจะถึงตัวไหมจะถึงตัวไหมไปไวๆเร็ว โอ้โหคานช้าเหลือเกินเรียนลูกเสือบ้างนะโอเคออกมาได้ครับ โอเค ตรงนี้เราสามารถที่จะหมอบได้นะ หมอบได้แล้วก็ พี่ก็เดินขวางเดินหาเราอยู่ทางนั้นครับ หมอบก่อนครับ เจอเราไหมครับไม่เจอครับ โอเคถ้าเขาไปอย่างนั้นแสดงว่า เฮ้ยคาเมลอน นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ตอนกลางคืนเนี่ยโคตรกลัวเลยสงสัยเหมือนกันว่ามาทำไม ถังน้ำครับถังน้ำไว้ทำอะไรไม่รู้ ไอ้คาเมลอนมันเพิ่งรู้ตัวเองว่ามันเพิ่งถามตัวเองว่ามาทำไมตอนกลางคืน โอเคครับคราวนี้เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหโดนกระซวกไส้ รีบหนีสิครับรออะไร โอ้โห3 ทียังไม่ตายแข่งก็ว่าตาย สู้ได้ไหมเนี่ย จะไปสู้อะไรได้ หนีด่วนๆ หนีไปอีกฉากหนึ่งโอเค เราโดนโจมตีแต่ยังไม่ตายเลือดเราเหลือเยอะไหมเนี่ยโอ้โหเหลือไม่เยอะครับ เอา มัวแต่ดู status ตายเลย เอาใหม่เอาใหม่ เราอาจจะต้องซ่อนตรงนี้ก่อน ใครจะไปรู้ว่าพี่เขาจะมาครับ โอเคพี่เขามาแล้วพี่ก็ไป ในกรณีแบบนี้เนี่ยการเข็นของไปด้วยเนี่ยอาจจะดีสำหรับเรานะ เอาเข็นไอ้นี้ไม่ได้ครับ ตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง บิลลี่ ตกไปในบ่อน้ำเปล่าเนี่ยบิลลี่ไอ้บิลลี่มันจะตกไปในบ่อน้ำเหรอ ไม่ตกครับไม่รู้อะไรแต่ bucket น่าจะต้องเอามาทำอะไรสักอย่างแถวนี้ อันนี้หยิบได้ครับ ก้อนหินหนึ่งอันเราจะทำอะไรกับก้อนหินหนึ่งอันอันนี้ยังใช้กับตรงนี้ไม่ได้ แล้วก็ไปทางนี้ยังไปไม่ได้นะครับ เราจำเป็นจะต้องสำรวจให้ได้ว่าในนี้มีอะไรอะไรยังไง กลับไปทางนี้ก่อน แล้วเราก็จะเจอพี่เขาเดินอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับนั่นไงครับเดินครับเราจำได้ ซ่อนมันไว้แถวนี้แหละ พี่เขาก็เดินบ่อยเหลือเกินขยันเดินนะคนเนี้ย ไปได้โลกไปไกล ทีนี้พี่อาร์มมีความรู้สึกว่าเราน่าจะเอาหินปาถังได้ โอเคเสร็จแล้วเราเก็บถัง ได้ถังเสร็จปุ๊บเราน่าจะกลับไปฝั่งนู้น ตอนนี้เราหมอบกันครับ จำได้ครับ อ๋อมันจะออกมาแบบซ้ำๆนะ โอเคถ้าออกมาแบบซ้ำๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเราแค่จำ pattern ให้ได้ว่า ฉากนี้มันออกมาตรงนั้นตรงนี้ยังไงนะครับ เอาละทีนี้ถังมา ใส่มันลงไป บิลลี่แกอยู่ไหนอยู่ในนั้นหรือเปล่า เฮ้ยลงไปก่อนกระโดดลงไปข้างล่างก่อน อ้าว ตายไหมเนี่ย นี่คือใครครับ Who are you อยู่ดีๆก็มายิ้มใส่ จบในเรื่องหนึ่งเหรอ สวัสดีครับหวังว่าคุณคงจะชอบใจเกมนี้นะยังไงก็ซื้อเนื้อเรื่องเสริมด้วยนะครับผมคือพี่อาร์มเล่นผ่านใช่ไหมอันนี้คือเนื้อเรื่องที่เราเล่นไปแล้วนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องถัดอ๋อโอเคมีหลายเนื้อเรื่องแต่ว่า ก็มีเนื้อเรื่องเสริมให้เล่นนะครับ โอเค ก็เป็นเกมที่ เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเล่นในโหมดแบบยากมากอะไรแบบเนี้ย มันจะยากขนาดไหนเนาะ เอาเป็นว่า Moth Lake ก็ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจ โหลดมาเล่นกันพี่อาร์มทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วสำหรับวันนี้พี่อาร์มCatZGamer และเกม Moth Lake ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม